มาแล้วครับขบวน 75 กำลังจะเข้าเทียบสถานีอุดรธานี 17:45 นาทีครับ วันนี้ล่าช้าอยู่ประมาณ 51 นาทีครับ วันนี้พอขอรอเวร2ทำเวลาดีนะครับผม เพราะว่าจากที่ ช้าก็กลับมาตามเวลา แต่พอออกขอนแก่นก็ช้าหนักขึ้นเรื่อยๆเลยครับผม มาแล้วครับ
โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีสัญญาณปล่อยรถด่วนอิสลามขบวนที่ 75 ที่จอดเทียบอยู่ทางที่ 1 ออกจากสถานีอุดรธานีรับส่งท่านผู้โดยสารปลายทางสถานีหนองคายครับ
ไปแล้วครับขบวน 75 นะครับผม เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาถ่ายกันใหม่นะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ